ผมนั่งอยู่บนบ้านพักผมมองไปข้างล่างเนี่ยก็ยังเห็นคนนั่งสังสรรค์กันอยู่ 3-4 คนอยู่เลยแบบสิ่งที่เราทำไปมันก็ไร้ประโยชน์เนาะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอแฟนเมื่อไหร่เราจะได้เจอครอบครัว
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับรณรงค์แบบเหมือนว่าสมมติบ้านนี้กินเหล้าเราก็ต้องไปประชาสัมพันธ์หรือไปให้ความรู้เขา
ค่ะ
อืม
ก็คือ
แล้วความรู้ที่ให้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะช่วงนี้คือโควิดเลยปะ
ใช่ครับโควิดมา2 ปีแล้วครับแต่เฉพาะปีนี้คือโดนสวอปไป4
อืม
ครั้งแล้วเราก็ให้คำแนะนำพี่ๆ
อืม
อืม
น้องๆปู่ย่าตายายนะฮะที่อยู่ในชุมชนบางทีเราก็โดนตอบกลับมาแบบหัวหน้าหงายเหมือนกันนะครับผมทำงานอยู่จังหวัดเหนือสุดของประเทศไทยแล้วก็แฟนทำงานอยู่จังหวัดทางภาคใต้อยู่ภูเก็ต
มีระยะทาง
เจอกันครั้งล่าสุดก็คือเดือน 10 ปีที่แล้ว
โอ้โห
ช่วงก่อนที่โควิดรอบสองจะมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับแฟนเป็น บุคลากรทางการแพทย์อยู่
อืม
ที่นู่น
อือฮึ
อ่า
ฉะนั้นแฟนก็กักตัวยิ่งกว่าผมแล้วก็โดนสวอปยิ่งกว่าผมอีกมันทำให้คนสองคนมันห่างกันไปเลยอะเราอะได้มองเขาแค่สื่อสารกับเขาจากสมาร์ทโฟนอะ
อืมอืม
มือเรายังจับเขาไม่ได้เลยอะมันด้วยอะไรหลายๆอย่างสถานการณ์บ้านเมืองโรคภัยไข้เจ็บมันทำให้คนสองคนและคนอีกหลายๆคนมันแยกจากกัน
อย่างน้อยนะพี่ถ้ามันเกิดเร็วกว่านี้สัก15 ปีอะวิดีโอคอลยังไม่มีเลยถ้าคิดมุมหนึ่งนะพี่ลองคิดเอาว่าถ้า15 ปีที่แล้วนี่เราก็อาจจะตาเหลือกกันเลยทีเดียวได้
แล้วต้องส่ง
อ๋อตอนนี้ผมก็ส่งจดหมายนะครับ
บอกว่า เออดีเขียนไปเลย
น่ารักนี่เห็นไหมเราต้อง create ในการรักกันมากกว่าเดิมเยอะ
เคยดูหนังไปแล้วเหมือน Predator
เธอ
เลยนะ
น่ารักจะตายอ้อมได้ยินความเศร้าของพีนะแต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่พีกับแฟนเจอก็ต้องชื่นชมว่าโคตรเก่งเลยเพราะว่าคนเรานะแค่เรื่องรักระยะทางมันก็หนึ่งปัญหาแล้วนะ
อืม
และยังเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในภาวะของโควิดตอนนี้อีก
โควิดอืม
ก็อีกหนึ่งปัญหาอันนี้ขออนุญาตปรบมือให้พีได้ไหมคะ
น่า
เป็นกำลังใจให้พีกับแฟน
คืออย่างวันนี้สมมติผมนั่งอยู่บนบ้านพักผมมองไปข้างล่างเนี่ยก็ยังเห็นคนนั่งสังสรรค์กันอยู่ 3-4 คนอยู่เลยแบบสิ่งที่เราทำไปมันก็ไร้ประโยชน์เนาะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอแฟนเมื่อไหร่เราจะได้เจอครอบครัวครับเดิม
คุณพี สิ่งที่คุณพีทำมันไม่ได้ไร้ประโยชน์นะคะ
โอ
มีคน้ส่งมาขอบคุณคุณพีหลายคนมากเลยนะในเนี้ยว่าแบบ ขอบคุณที่แบบทำงานอย่างหนักหน่วง
คุณพี
เพื่อทุกคนนะคะ
เวลาที่เราเห็นคนไม่ทำอย่างที่เราต้องการอ่ะพี่ย่อมเข้าใจนะว่าพีจะน้อยใจแต่พีลองหันไปมองสิจำนวนคนที่ทำอย่างที่เราไปดูแลเขาอ่ะ
อืม ไปอ่า
มันไม่น้อยไปกว่ากันเลยไม่งั้นเราก็จะไปเสียจิตของเราไปโกรธเขาที่พี่พูดได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้พี่มีสติที่ผ่านมาพี่ก็เพิ่งโกรธคนที่ออกจากลิฟต์แล้วไม่ใส่แมสก็บอกเมื่อไหร่มันจะได้ถอดแมสว่าชีวิตมันรีบถอดเฉพาะในลิฟต์เนี่ยอีกกี่เดือนกูจะได้ถอดคิดอย่างนี้เลย
คุณพีแพทขอแชร์ให้ฟังมีรุ่นพี่แพทเคยบอกเป็นรุ่นพี่เป็นศิลปินด้วยกันนะคะ
ครับ
อืม
แล้วแพทก็เคยเหมือนกับเวลาเราไปเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีบางทีที่คนเขาเดินออกใช่ไหมคะหรือแบบเขาไม่ตั้งใจดูเราอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไปโฟกัสตรงนั้นอะแล้วเราก็เสียใจว่าแบบแต่คุณจ่ายตังค์มาดูเรานะคุณตั้งใจมาดูเราทำไมคุณไม่ดูเราหรือว่าเราทำไม่ดีหรอเราก็จะโทษตัวเองแต่ว่ารุ่นพี่แพทอะค่ะเขาก็เตือนเราบอกว่า
อืม อืม อืมไอ้ที่เหลือ
มันมีกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เขาทำอย่างนั้นแล้วคนที่เหลือล่ะคนที่เหลือล่ะคะคุณพีที่เขาฟังคุณพีอะที่เขาทำตามที่คุณพีหวังดีกับเขาอะเราต้องชื่นใจในส่วนนั้นให้มากๆเนาะส่วนไหนที่เราเตือนแล้วเราพูดแล้วแล้วเขาไม่ทำบางทีมันก็ต้องปล่อยไปตามนั้นเราทำหน้าที่ของเราแล้วแล้วเขาจะไม่สนใจก็ต้องไม่โทษตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไม่ไปด่าเขาด้วยด่าในใจก็ไม่เอาหมายถึงว่า
ครับ
คืออย่าไปเอามาแบก
ไม่
อย่าไปเอามาแบก
ไว้อย่าไปเอาคนที่เขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่เราหวังดีมาแบกไว้อะค่ะเพราะว่ามันไม่คุ้มกับใจเราคุณพีต้องดูแลหัวใจตัวเองให้ดีเพราะว่าคุณพีต้องดูแลคนอีกเยอะใครที่เขาทำแล้วทำให้เรารู้สึกใจมันหล่นใจมันไม่ดีอย่างเงี้ยก็ถ้าไม่จำเป็นเคลียร์ออกไปข้างๆก่อน
ก็ไม่ต้องไป อืม
แล้วเราโฟกัสคนที่อยู่ตรงหน้าเราคนที่เราช่วยเขาได้จริงๆเพราะยังมีคนอีกเยอะมากเลยที่คุณพีแล้วก็แฟนคุณพีด้วยต้องดูแลรวมถึงกันและกันด้วย
ผมอาจจะเป็นเสียงเล็กๆของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานถึงไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ก็ตามนะแต่ว่าพวกเราก็พยายามที่จะช่วยให้มันบรรเทาลง แต่ว่าอยากเรียนทุกๆท่านนะครับว่าที่บอกว่าส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลส่งกำลังใจให้คนปฏิบัติงานอย่าส่งแต่กำลังใจครับปฏิบัติตัวนิดนึงรู้หน้าที่ตัวเองพอจบเลยพอแค่นี้เอง
อืม
ต้องขอบคุณคุณพีด้วยซ้ำค่ะที่โทรมาแล้วมันเหมือนกับว่าเราได้ยินจากปากคนที่อยู่หน้างานจริงๆคนที่ทำงานจริงๆแล้ว
อืม มันไม่ใช่มีแค่เรื่องงานน่ะ
บางที ใช่บางทีเราลืมไปว่าแบบนอกจากเรื่องงานที่เขาต้องแบกแทนพวกเราที่เขาต้องอยู่ตรงด่านหน้าตรงนั้นแล้วจริงๆเขามีเรื่องส่วนตัวที
เขาก็หนัก่อ่ะ
เขาหนักในใจเขาอะทั้งเรื่องครอบครัวแบบพ่อแม่คนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณคุณพีที่แชร์
ใช่ครับ คือ
อืม
ให้ฟังจริงๆค่ะ
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์